สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเข้าสู่บทเรียนที่ 4 กันนะคะ วิธีการซื้อ Premium ID สำหรับร้านค้าหรือเจ้าของ LINE OA นะคะ ที่ต้องการเพิ่มให้ลูกค้าจดจำแบรนด์เราได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ หรือในการเพิ่มเพื่อนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Premium ID นะ ว่ามีข้อดีอย่างไรกันบ้างค่ะ ในส่วนของเคล็ดลับนะคะ การซื้อ Premium ID ให้ใช้งานได้ตลอดนะคะ บางคนบอกว่าจะซื้อทั้งทีก็อยากจะใช้ไปนานๆ ใช่ไหมวันนี้เอสจะมีเทคนิคมาฝากเพื่อนๆนะคะ ว่าเราจะซื้อ Premium ID อย่างไรแล้วไม่พอนะคะ เดี๋ยวมาเรียนรู้วิธีการซื้อแบบไหนตั้งชื่ออย่างไรนะคะ ที่เราสามารถใช้ได้ไปตลอดไม่ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนสินค้า หรือว่าเพิ่มสินค้านะคะ Premium ID คืออะไร Premium ID นะคะก็คือชื่อนะคะที่ต้องเรานะคะจำเป็นต้องจ่ายเงินนะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้คือต้องเสียเงินปีละครั้งนะคะ หรือประมาณ400 กว่าบาทนะคะก็จะผูกกับไม่ว่าจะเป็น Rabbit Line Pay หรือว่าตัวบัตรเครดิตนะคะ ถ้าเพื่อนมี ถ้าทุกคนนะคะเข้าไปตั้งค่าในการซื้อ Premium ID ไว้แล้ว ผูกกับบัญชีไว้แล้วเนี่ยเราก็สามารถชำระผ่านตัวมือถือของเราได้เลยค่ะเทคนิคนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ในการที่จะซื้อนะคะ แต่ในส่วนของตัว iOS เองเนี่ยนะคะ จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราซื้อผ่านตัว Apple ID เนี่ยเราอาจจะได้แค่ 1 บัญชีนะ ถ้าเราไปกดเพิ่ม LINE OA อีก Account เนี่ยเราอาจจะซื้อไม่ได้ แต่ไม่ต้องตกใจนะ เราสามารถซื้อผ่านตัวคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะ Premium ID นะคะ ก็คือเห็นไหมที่เอสวงกลมไว้อันนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นชื่อ Premium ID ที่เป็น Line Ad อันนี้เอสใช้คำว่า online shortcut ใช่ไหมสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งซื้อเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเอ้ยทำไมของเรา Line Ad ของเรามันชื่อดูประหลาดนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปซื้อ Premium ID ก็สามารถที่จะมีชื่อที่จดจำง่ายนะคะ ก็การซื้อเนี่ยก็เขาจะให้ใช้ตัวอักษรนะคะ 20 ตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะจำเพาะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ ซื้อผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะสะดวกนะคะ บางรุ่นเนี่ยก็ซื้อไม่ได้นะคะ ผ่านมือถือนะ แล้วก็ในส่วนของการตั้งชื่อวันนี้อย่างที่บอกนะว่าเรามีเคล็ดลับมาฝากใช่ไหมเคล็ดลับที่อยากจะให้ทุกคนตั้งนะคะ อาจจะเป็น1นะคะ1เทคนิคแรกนั่นคือตั้งเป็นชื่อของตัวเราเองถ้าวันนี้นะ เราเป็นเจ้าของเพจเราอยากมี Line OA ใช่ไหมเหมือนเอสอาจจะใช้ชื่อคำว่า Code S นะคะ ในการที่ตั้ง Premium ID นะ หรือว่าบางคนบอกว่ามีแบรนด์สินค้าหรือว่ามีร้านสินค้าวันนี้คุณมีร้านสินค้าร้านค้าของตัวคุณเอง เช่นร้าน S มีอีกร้านหนึ่งใช้ชื่อว่าริมปิงการพิมพ์ก็เป็น Line แอดริมปิงการพิมพ์ได้เลยนะคะ ถ้าเรามีร้านที่เปิดมานานอยู่แล้ว เราสามารถใช้ชื่อร้านได้เลย เพราะลูกค้าจำร้านเราได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อสินค้าก็ได้ หรือว่าถ้าชื่อของเราเนี่ยนะคะ ไปซ้ำกับเจ้าอื่นเอ็นแนะนำว่าให้เพิ่มตัวเลขเข้าไปนะคะ อาจจะเป็นเลขมงคลที่เรานะคะ รู้สึกแบบว่าเอ้ยถ้าเพิ่มไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกอุ่นใจนะคะ เราก็สามารถใส่ตัวเลขเข้าไปได้นะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าอยากจะให้ ชื่อของเรานะคะใช้ได้กับทุกสินค้าเอ็นแนะนำอย่างที่บอกว่าอาจจะใช้เป็นชื่อตัวเรานะคะหรือว่าเป็นชื่อร้านที่เราเปิดมานานแล้วทั้ง2อันนี้จะช่วยทำให้คนจดจำร้านเราได้ง่ายๆแล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เร็วนะคะเทคนิคการทำนะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เรามีชื่อใช่ไหมเราสังเกตเห็นแล้วว่าอันนี้มี Premium ID แต่ถ้าเรายังไม่มีนะคะก็กดนะคะกดเพิ่มเข้าไปนะอันดับ1นะคะอันดับเดี๋ยวขอย้อนนะในการตั้งชื่อนะคะอันดับแรกนะคะไปที่เมนูของเรานะคะแล้วกดคำว่ารายละเอียดบัญชีนะคะ บางรุ่นอาจจะไม่มีเนาะไม่ต้องแปลกใจนะคะก็ไปทำผ่านคอมพิวเตอร์นะถ้าไม่ขึ้นเหมือนที่เอโชเมื่อกี้นะคะต่อมากดไปที่คำว่า Premium ID นะคะถ้ายังไม่มี Premium เขาจะเขียนคำว่าไม่มีนะคะเรากดไปตรงนี้ได้เลยต่อมานะคะเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแบบอันที่3นะคะก็คือจะมี Premium ID แล้วก็เขาจะเขียนว่าซื้อ Premium ID นะคะเราก็สามารถใส่ชื่อเราไปเลยนะคะอย่างเช่นโค้ด S เนี่ย GOAS นะคะ CH แล้วก็ EST นะคะพิมพ์เข้าไปพอกดแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่าซื้อพรีเมียมถ้าสมมติว่าชื่อนี้มันซ้ำนะคะเขาจะขึ้นโชว์มาเลยเป็นสีแดงนะคะว่ามีคนใช้แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อหรือถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อเราก็อาจจะเพิ่มตัวเลขเข้าไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่เอสจะพาทุกคนนะคะไปดูวิธีการซื้อ Premium ID ผ่านมือถือกันค่ะเมื่อเราเข้าไปสู่หน้าหลักนะคะที่เป็นเมนูในส่วนของ LineOA แล้วนะคะเราก็เข้าไปที่ตรงชื่อนะคะแล้วก็กดเข้าไปเลย เรานะคะก็เข้าไปที่รายละเอียดนะคะตรงนี้นะรายละเอียดการใช้งานค่ะกดเข้าไปนะคะเมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นคำว่า Premium ID คือบัญชีนี้ยังไม่ได้ซื้อ Premium ID นะคะเราก็จะกดเข้าไปตรงคำว่าไม่มีเมื่อกดเข้ามาแล้วเราจะเห็นคำว่า Premium ID ขึ้นว่าไม่มีนะคะแล้วก็ค่าบริการรายปีอยู่ที่459 บาทต่อปีนะคะและตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใส่ชื่อได้เลยแต่ด้วยความที่เขาเป็นมีแอดให้แล้วดังนั้นเราเพียงแค่พิมพ์ชื่อที่เราต้องการนะคะอย่างเช่นเอสจะใช้คำว่า Coach H นะคะ EST เป็น Premium ID นะคะเอสก็กดดัน ชื่อนี้นะคะสามารถใช้งานได้นะคะพอเขาจะขึ้นมาบอกเลยว่าชื่อนี้ใช้ได้หรือไม่ได้ พอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่าซื้อนะคะและเห็นไหมว่าอย่างที่เอสบอกว่าถ้าเป็น iPhone นะคะถ้าเพื่อนๆเคยซื้อมาแล้ว1บัญชีเนี่ยจะไม่สามารถซื้อเพิ่มอีก1 Account ได้เราสามารถซื้อผ่านคอมพิวเตอร์นะคะก็เข้าไปที่ตั้งค่ามุมขวามือนะคะแล้วกดกลับไปที่บัญชีเลือกนะคะคำว่าที่เป็น Premium ID เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนที่ 4 แล้วนะคะวิธีการซื้อ Premium ID ที่คุณสามารถตั้งชื่อและใช้ไปได้ตลอดเลยนะคะลองเอาเทคนิคในวันนี้นะคะของ S นะไปตั้งชื่อ Premium ID ของคุณนะคะและจะบอกว่าถ้าคุณต้องการจะลบทำได้ไหมนะคะสามารถติดต่อไปที่ Line for Business ได้เลยนะคะแล้วก็คุณสามารถแจ้งวัตถุประสงค์นะคะในการที่จะขอลบ Premium ID กับ Line for Business ได้เลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามได้สำหรับบทถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ